สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่โตโยต้าธนบุรีสาขาท่าพระค่ะ วันนี้นะคะมีรถมาใหม่ค่ะ คือรถ Legender นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้โตโยต้าก็จะฮอตหน่อยเพราะว่ามีการเปิดตัวรถหลายรุ่น
ใช่
แล้ววันนี้นะคะโตโยต้าธนบุรีสาขาท่าพระนี่คือมีรถ test drive หรือว่ารถโชว์ค่ะตอนนี้
เป็นรถ test drive เลยครับ
ทดลองขับได้เลย
ใช่ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากมาทดลองขับนะครับ
โอ้โห
อย่างรถคันนี้ Legender มาใหม่ล่าสุดเนี่ยว่าช่วงล่างเป็นยังไงเกาะถนนไหมระบบที่
อ่า
Toyota Safety Sense เป็นยังไงเนี่ยลองมาดูกันครับ
โอเค เดี๋ยวให้พี่นัทแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อน
ได้ครับ สวัสดีครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมชื่อนัทนะครับ เป็นผู้จัดการสำนักงานใหญ่ที่ท่าพระนี้นะครับผม
พรุ่งนี้ก็จะมีงานด้วยใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ น้องหวาน
ตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แปดโมงเลยตั้งแต่เช้าแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ
อืมแปดโมงเลย
เรามีงานเปิดตัว Legender คันนี้เนี่ย ลูกค้าท่านใดอยากจะมา test drive นัดหมายเรามาได้เลยเนาะ
ค่ะ อืม แล้วก็อยากจะมาทดลองขับรีบมา เพราะว่า
อืม
รถเนี่ยใครๆก็อยากขับ เพราะรถคันนี้มันสวยมาก
ใช่ ถูกครับผม
เดี๋ยวพี่นัทอธิบายก่อนว่า
เบื้องต้นดีกว่านะ ว่าเป็นยังไงนะครับ
อ่า โอเคค่ะ
นะที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นรถ Legender นะครับ
ค่ะ
ตัวท็อปสุดเลยนะครับเครื่อง
โอ้โห
สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
ค่ะ
สีแดงหลังคาดำนะครับ two-tone สวยงามมากจริงๆ
โอ้โห
เป็นสีแดงตัวนี้แบบสวยจริงๆนะครับ
ค่ะ
มาดูความแตกต่างกับรุ่น เอ๊ะ รุ่นใหม่กับรุ่นเก่าต่างกันยังไง เรามาดูความแตกต่างกันแล้วก่อนกันก่อนนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกดูที่กระจังหน้าเห็นไหมครับ
ค่ะพี่
กระจังหน้านี่เป็นแบบเปลี่ยนใหม่เลยเนาะ
มันดูสปอร์ต
โลโก้นี่ ใหญ่เนาะ
ใหญ่ หนู หนูรู้สึกว่ามันใหญ่เนี่ยประมาณ โอ้โห
โลโก้ใหญ่เลยอะนะฮะ
ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
ข้างหลังโลโก้นี่จะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะ
ค่ะ
เพราะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปที่มีตัว Toyota Safety Sense นะครับผม
ค่ะ
ตัวนี้คือระบบความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่จะจับสัญญาณรถคันหน้านะครับว่าตอนนี้
ค่ะ เบรกกระทันหัน
ใช่เวลาเราเวลาเกิดจะชนอย่างเงี้ย
ค่ะ
รถจะเบรกให้
ค่ะ
เราลดความเร็วให้ อันนี้จะดีมากนะครับผม
ค่ะเป็นผู้ช่วยนะคะ
เห็นไหม ใช่ครับผม เราดูตัวกันชนเห็นไหมครับ ดูใหญ่นะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาเห็นไหมฮะ มันดูแบบดุดันนะครับ
ค่ะ
สมกับเป็นตำนาน Legender ของ Fortuner ของเรานะครับ
<laughs> สมกับการรอคอย
ใช่ ไฟหน้าเห็นไหมครับ
ค่ะ
เป็นดีไซน์ใหม่เลย ดูสวยแล้วครับ เป็น bi-beam projector นะครับสุดรถไฟหน้าสวยนะครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ด้านล่างเนี่ย
จะเป็นไฟเลี้ยววิ่ง
จะเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบ sequential
ค่ะ
sequential คือเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะวิ่งเป็นเส้นๆนะครับ
ใช่ค่ะ
รถหรูยุโรปหรือว่ารถตัว
ซี เอช อาร์ ป่ะ
ซี เอส อาร์ ก็มีนะ
ค่ะ
เป็นเส้นวิ่งวิ่งเลยนะครับผม ก็ดูสวย ไม่ได้มีแค่ข้างหน้านะ ข้างหลังก็วิ่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
อืม แต่ไฟหน้าเห็นเขาบอกว่าปรับใหม่ให้มันดูไม่สว่างเกินไป
ใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลายคนบอกว่า Fortuner อืมไฟมันสว่างเกินไป
แยงตา ไฟมันสว่างเวลาคนขับรถสวนมา มันแยงตาตรงนี้มันทำทำดีขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็ดูสวยเห็นไหมดูสวยมากนะฮะ
ค่ะ โอเค
ล้อแม็กมาดูข้างๆแล้วกันครับ ล้อแม็กเนี่ย เป็นดีไซน์ใหม่นะฮะขนาดยี่สิบนิ้ว
ค่ะ ค่ะล้อใหญ่แล้วเขาแต่งมาให้พร้อมเลยลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนเพราะว่าเขารู้มาแล้วว่ายังไงลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนเขาเลยจัดให้
ใหญ่ ใช่ ต้องไปเปลี่ยน นะฮะถ้าลูกค้าเมื่อก่อนบางคนชอบขับถ้าเป็นตัวธรรมดาสิบแปดนิ้วก็ไปเปลี่ยนเป็นยี่สิบอันนี้ยี่สิบมาเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับผม
ค่ะ อืม จัดเต็มให้เลยจบครบ
ใช่สวยสวยสวยนะฮะนะ
มีกล้องรอบคันด้วยใช่ไหมคะ
กล้องรอบคันใช่กล้องรอบคันตัวนี้เหมือนที่เรารีวิวไปมันมีคันไหนบ้างนะที่มีกล้องรอบคัน
ตรงนี้ มีครอส
คอตัวใหม่แล้วเนาะนะเซียนต้าก็มีเนาะ
ใช่เป็นกล้องรอบคันเซนต้าก็มีค่ะ
ใช่นะฮะจะมีกล้องนะฮะกล้องรอบคัน พอดีก็คือจะมันจะยิงภาพมาเหมือนมุมมุมดิ่งลงมาเห็นรถรอบคันเลยนะครับแล้วก็เห็นสิ่งสิ่งข้างๆด้วยแบบว่า
ใช่ ด้านข้าง
สภาวะแวดล้อมข้างๆหน้าข้างๆข้างหลังอะไรมีเห็นหมดเลยว่าตอนนี้รถเราอยู่ยังไงนะครับผม
รถคันใหญ่จริงแต่ว่าผู้หญิงขับได้เนื่องจากว่ามีผู้ช่วยในการจอดที่ดีนะคะ
ใช่ จอดได้ง่ายนะครับผม
มาดูด้านหลังค่ะพี่นัทอธิบายนิดนึง
ด้านหลังนะด้านหลังสวยเลยเห็นไหมครับ ดูดูคิ้วตรงนี้นะครับเป็นคิ้วดำ บอกโลโก้ Fortuner นะฮะว่าตัวนี้มันดูสวยฮะเป็นดำเงากันชนดูสวยนะครับจะมีโลโก้บอกว่า
อ่า ค่ะ
Legender เครื่อง สองจุดแปด
เคาะเสื้อสองพันแปด
นะ อี โฟร์ Sigma โฟร์ ครับขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมีข้างล่างจะมีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังและเซ็นเซอร์มุมกันชน
อ๋อนี่คือเซ็นเซอร์
เมื่อกี้ที่น้องหวานบอกว่าอะไรนะบอกว่าผู้หญิงก็ขับได้
ค่ะ
นะครับมีกล้องรอบคันไม่พอ
ใช่ ค่ะ
ถอยจอดก็ง่าย
ค่ะ
มีเซ็นเซอร์อีก ภาพก็เห็นเสียงก็มา
โอ้โห
ไม่ชนแน่นอนนะครับ
ไม่ชนแน่นอนหายห่วง
มีเซ็นเซอร์ถอยหลังแล้วเซ็นเซอร์มุมกันชนเห็นไหมครับจะมีครบเลยนะครับ
ซึ่งรถคันสูงแบบนี้ลักษณะวิสัยในการขับขี่เนี่ยก็คือจะเห็นรอบด้านก็คือจะปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอน ใช่ใช่บางคนกลัวไงว่ารถคันใหญ่แล้วโอ้ยมันขับยากมองไม่เห็นอันนี้สบายใจได้เห็นทั้งภาพทั้งเสียงมาครบนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเห็นไหมเห็นไฟไหมเห็นไฟไหม
ค่ะ โอเค เห็นเห็น
เห็นไหมไฟไฟเลี้ยวแบบวิ่งปิ๊บปิ๊บเห็นไหมฮะ
เป็น แอล อีดีป่ะคะ
อย่างแอล อี ดี นะครับผมเป็นแบบ sequential นะครับวิ่งเลยนะครับ
ยังคงเอกลักษณ์ Fortuner ไว้ในเรื่องของไฟท้ายนะคะ
ใช่ และที่สำคัญตอนนี้ ไฟท้ายที่เปิดท้ายเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วรุ่นเก่าถูกไหม
ค่ะ
รุ่นใหม่เนี้ยอัพอัพเวลเข้าไป นะครับนอกจากเปิดด้วยมือและเปิดด้วยเท้าก็ได้
โชว์ได้ไหม
คลิกเซนเซอร์เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับผมนะ ฮะปุ๊บ
ตำแหน่งตำแหน่งถ้าสังเกตก็คือจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่ จะมีตัวตัวระบุไว้อยู่แล้วเห็นไหมฮะตำแหน่งมันจะมีบอกอยู่แล้วตรงแถวนี้นะแถวนี้ฮะจะมียื่นๆออกมาเห็นไหมครับ
ช่วงนี้อ๋อโอเค จะได้หมดปัญหาว่าเอ๊ะทำไมเตะไม่โดน
ตัวเนี้ย เตะตรงไหนเตะตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมเออตรงนี้แหละประมาณตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะ นะครับเดี๋ยวเรา
ผู้หญิงตัวเล็ก
ปุ๊บจะมีเสียงเตือน
ก็ปิดรถได้ค่ะ
ปิดหนึ่งแล้วปิดได้ นะครับผมแล้วก็เดินออกมาห่างออกมา
อื
นะครับ
ม โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะพี่นัท
ครับ
ภายในนี่เห็นเขาบอกว่าภายในเนี่ยจะเป็นสี แดงดำแล้วก็ขาวดำใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นขาวดำเห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหม ดูสวยงามนะครับเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่ารุ่น ที อาร์ ดี นะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราเป็น Legender แทนแล้วนะครับผม
โอ โอเคเดี๋ยวลองเข้าไปดู
สวยงามนะครับเดี๋ยวลองเข้ามานั่งดูนะครับ
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันภายในรถ Legender แล้วนะคะพี่นัท
สตาร์ทรถก่อน
อ่า
เป็นระบบ push start นะครับ กดปุ่มแตะเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ
ค่ะ
แอร์ก็สามารถตั้งได้นะครับ เป็นแอร์แยกได้นะครับ ซ้ายขวาแอร์ auto นะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวขอ
ถ้านี้
ขอคั่นนิดนึงค่ะ ลูกค้าที่ดูไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะคะสามท่านค่ะ เราจะแจกบัตร Starbucks นะคะสามท่านมูลค่า สองร้อย บาทค่ะ ดูรถ Legender คันนี้ค่ะ บอกมาค่ะ สาม ข้อนะคะว่าท่านชอบอะไรในรถ Legender คันนี้ค่ะ บอกเราหน่อยนะคะ ว่าท่านชอบตรงไหนส่วนไหนโหเราจะได้รู้ลูกค้าคนอื่นจะได้แลกเปลี่ยนกัน
ถามพี่นะ
โอเค
ไม่ใช่แค่สามเป็นสิบแล้วตอนนี้
ฮะ <laughs>
มีอะไรที่ชอบบ้างเป็นสิบแล้วตอนนี้
อ่ะต่อเลยค่ะพี่นัท
นะครับ อ่าโอเคนะครับ รุ่นนี้นะครับพวงมาลัยเห็นไหมครับพวงมาลัยสวยเป็น multifunction
ค่ะ
พร้อม cruise control และ paddle shift นะ paddle shift นะสามารถปรับได้นะครับเกียร์
อืม
นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์หก speed นะครับ
ค่ะ
นะมี Sequential Shift ไม่พอแล้วมี paddle shift ด้วยนะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับ
ค่ะ
ดูสวยงามนะครับ มีหน้าจอ ที เอฟ ที ด้วยนะครับ ให้บอกสถานะได้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับหน้าจอนี้ดี
การประหยัดน้ำมันเป็นยังไงบ้างคะ
ประหยัดน้ำมันมากเลยนะ เหลือเชื่อเลยนะ ถ้าเครื่อง สองพันแปด ประหยัดได้เกือบ สิบห้า โลลิตรนะ
จริงเหรอพี่
สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร
อืม
ลูกค้าบอกเฮ้ยทำไมประหยัดขนาดนี้ประหยัดพอๆเครื่องสองพันสี่เลยนะรถใหญ่
เพราะว่ารถมันคันใหญ่ ค่ะ
body เหมือนกันนะครับอ่ะตัวนี้นะฮะจะเป็นตัว โฟร์ wheel นะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ เป็นสวิตช์หมุนนะครับ เอชสอง
ค่ะ
คือ High High ทู วิ่งด้วยความเร็วนะครับสองล้อหลังนะครับผม
อ๋อค่ะ
High โฟร์ ปรับขึ้นมาจะมีสัญลักษณ์ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะกระพริบกระพริบกระพริบ ถ้าเราหมุนล้อตรงหน่อยนะฮะตอนนี้หมุนล้ออาจจะเอียงอยู่นะฮะถ้าหมุนล้อตรงนิดนึงนะครับ แล้วก็ขยับรถหน้าหลังนิดนึง สัญลักษณ์จะหยุดค้างนะครับ มันก็จะสามารถใช้งานได้
ค่ะ
ลองดู
อันนี้
หยุดหยุดค้างแล้วเห็นไหมครับ
โอเค ค่ะ
นะฮะก็คือขับแบบสี่ล้อแบบความเร็ว
ค่ะ
นะครับเป็นแบบมีความเร็วสูงนะครับ ก็คือเหมาะสำหรับเวลาฝนตกถนนลื่นเราก็ใช้ตัวนี้เลยขับปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิม
อืม หรือว่าจะไปทริปไปป่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นะถ้าไปป่านี่มีอันนี้นี่นี่
เป็นอะไรคะ
แอลสี่
คือ
โฟโลครับ อันนี้ลุยเลยนะ แต่วิ่งได้ไม่แบบแรงแบบเร็วไม่ได้นะวิ่งได้ประมาณสักสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห
แต่ว่าแต่ว่าแบบว่าเนี่ย
ช่วงนี้ฝนตกเหมาะมาก
นะใช่ ถ้าอย่างเงี้ย
สำหรับไปเที่ยว
ไปไปไปขับออฟโรดได้เลยนะครับโอ้โห
แต่รู้สึกว่ารถมันนุ่มนะคะ
ใช่สิ
ช่วงล่างดี
นุ่มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีระบบ ดี เอ ซี นะครับ เวลาลงทางลาดนะครับ ขอให้มีล้อล้อหนึ่งเนี่ยติดกับพื้น สมมติว่าลงทางลาดไปทางทางวิบากเนี่ย
ค่ะ
เราบอกอุ้ยขับยากจังเลยกลัวเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุต้องคอยแตะเบรกต้องนู่นต้องนี่กลัวปล่อยให้เขาจัดการเลยกด
ค่ะ ค่ะ
ดีเอ
อืม
ซี เวลาลงมาขอให้มีล้อล้อหนึ่งถ้าสี่ล้อเนี่ยมีล้อล้อหนึ่งติดแตะพื้นนะ
ค่ะ
เขาจะเบรกให้
ความปลอดภัยเขาจะทำงานอัตโนมัติ
ใช่เขาจะเบรกให้เลยนะครับ สบายนะตัวนี้ใช้งานดีแน่นอนเห็นไหม ดูในหน้าจอ
หน้าจอเป็น สามร้อยหกสิบ องศา คือดีมาก
เห็นไหมเห็นภาพไหมครับเป็นเป็นแนวเหมือนแนวดิ่งมันบนท้องฟ้าเลยนะอันเนี้ยเห็นไหมครับว่าเนี่ยเนี่ย
ปลอดภัยไม่ต้องกลัวรถคันใหญ่ ค่ะ
เห็นรอบๆข้างเราเนี่ยมีรถอยู่ไหมอะไรเงี้ยโอ้ดีมาก
หนูชอบตรงไหนหรือว่าหนูชอบตรงไหนมันเป็นลายไม้
ลายไม้ดูสวยเนาะ
มันดูแบบเนี้ยบ ดูแบบผู้ใหญ่สุขุม
แล้วลายไม้สีนี้สวยด้วยนะ
ค่ะ
สีดำพี่ว่ามันดูหรูหรา แม้แบบถ้าเป็นสีแบบสีเมื่อก่อนเป็นสีแดงสีออกน้ำตาลแดงๆเงี้ยอาจจะดูแบบดูแก่นิดนึงแต่เนี้ยดูแล้วมันดูแบบดูวัยรุ่นหน่อย
อืม ค่ะ
ผมว่าพี่ว่าดูมันหรูหราดี
และมาส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จนะคะ
นะครับผม
ที่ชาร์จ สองจุด แล้วก็มีที่เสียบปลั๊กตรงด้านนี้นะคะ
อืม
สามารถเสียบปลั๊ก
เป็นปลั๊กไฟบ้านนะฮะเหมือนปลั๊กไฟบ้านเสียบแต่ว่าเราอาจจะแบบ
ใช่
จะจะแบบรีดผ้าเลยอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเกิดเราเสียบแล็ปท็อปเรามีโน้ตบุ๊กเราตั้งทำงานเราเสียบได้เลยนะครับผม
ค่ะ อืม บอกมานะคะ สามข้อค่ะ
อืม
คุณผู้ชมที่ดูไลฟ์สดอยู่นะคะ
ใช่
ชอบอะไรในรถ Legender คันนี้นะคะ เราจะแจกบัตร Starbucks สามรางวัล สองร้อย บาท
เครื่อง
นี่นี่เครื่องเสียง
นี่นี่เครื่องเสียงจะบอกอยู่เครื่องเสียงเมื่อกี้พูดถึงหน้าจอแล้วมาคุยเครื่องเสียงเครื่องเสียงเห็นไหมแล้ว
<laughs> ค่ะ
ยี่ห้ออะไรนะ
เจ บีแอลเจ
ดังๆเลยอะ
บี แอล
เจ บี แอล ใช่ไหมเออ เจ บีแอล
อืม
นี่แพงไหม
แพง
แพงเนาะ
แพงมาก
โอ้โหนี่ลำโพงเครื่องเสียงเป็นชุดของ เจ บี แอล เนี่ยเหมือนเดิมยกลงมาเลยในตัวนี้นะครับ
อืม แล้วรถคันนี้มีทั้งหมดกี่ที่นั่งคะพี่นัท
เจ็ดที่นั่งครับ
เจ็ดที่นั่ง
นะฮะสามารถนั่งได้เจ็ดที่นั่งนะครับ
พับเบาะได้
พับเบาะได้เราสามารถนั่งแค่สองแถวข้างหลังเก็บของได้หรือว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาเยอะขึ้นเราก็สามารถเอาเบาะออกมาแล้วก็นั่งได้สบายๆ
ค่ะ ค่ะ พี่นัทมีโปรโมชั่นอะไรไหมคะช่วงนี้
เดี๋ยวก่อนพูดถึงพูดถึงโปรพี่เหลือไปเห็นอย่างหนึ่ง
อะไรคะ
ตัวใหม่ล่าสุดที่ Fortuner ตัวเก่าไม่มี
ค่ะ
Wireless Charger
อุ๊ยจริง
อุ้ยนี่ไง
อ่ะพี่นัทลองให้หน่อย
เห็นไหม Wireless Charger เนี่ยขอลองหน่อยเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม
ไม่พูดไม่ได้ สำคัญ
ชาร์จเข้าไหม
อุ๊ย เลิศ
ชาร์จแล้ว
ข้าง คือข้างหน้าไม่ต้องเสียบ
นะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนรุ่นเลยนะ
แคมรี่ค่ะ
Camry นะครับตัวนี้เห็นไหม ชาร์จได้ Wireless Charger นะครับเอาออกมาก็เป็นสีฟ้าเวลาชาร์จอยู่จะเป็นสีส้มๆนะครับผมตัวนี้
อืม
เพิ่งมาใหม่ตัวนี้นะครับสบายใจได้
คิดว่าเซอร์ไพรส์ มี cool box
เซอร์ไพรส์เลยนะครับเหมือนเดิมครับก็จะมีตัวนี้ cool box นะครับ
ค่ะ
สามารถเวลาเกิดเรา
ซื้อเครื่องดื่มเย็นๆม่า
ใช กินน้ำเป๊ปซี่ละกันหรือโค้กละกันเย็นๆอย่างเงี้ยเอามาจากในตู้เย็นที่บ้านเนี่ยมาวางไว้นี้ก็ยังเย็นอยู่นะครับผม
อืม ก็ยังคงความเย็นให้อยู่นะคะ
ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่จะชอบตรงนี้ wireless charger มากเลย
ใช่ หนูก็ชอบนะหนูว่ามันโอเคนะ
อืม ใช่เพราะว่ามันดีไงเพราะว่ามันต้องมานั่งเสียบสายชาร์จวุ่นวายใช่ไหม
เซอร์ไพรส์ ค่ะ
ตัวนี้ครับ
นี่ค่ะ
มีปุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย โหมดสปอร์ตครับรถคันนี้ขับได้สามโหมด
ค่ะ
เห็นไหมฮะโหมด Eco กด Eco ปุ๊บจะมีไฟ Eco ขึ้นตรงนี้ แล้วก็เห็นไหม แอร์ drop ลง
อ่า
เครื่อง drop ลงการขับขี่เนี่ย
การประหยัดพลังงาน
อาจจะไม่สวิตสวาร์ทอาจจะไม่ปูดปาร์ตแต่ว่าประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
โหมดปกติ
อืม
normal ปกติขับปกติแอร์แรงขึ้นหน่อยละ
ค่ะ
ขับปกตินะครับกินน้ำมันปกติโหมดสปอร์ต
ความเร็วความแรง
ขึ้นคำว่าสปอร์ตปุ๊บเห็นไหม นี่นี่นี่ดูสีนะ eco สีฟ้านะ สปอร์ตสีแดงเห็นไหมดูดุดันไงว่าเราดุดันถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ยเป็นแบบโหมดที่แบบว่าเราขับขี่แล้วแบบโอ้โหแบบต้องการความเร็วความแรงเหยียบนิดนึงปู๊ดเหยียบนิดนึงฟาสอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ก็ขับมันกว่านะครับ อ่าเราให้ลูกค้าได้เลือกได้ว่าโหมดอะไรนะครับผมเห็นสัญญาณนี้ไหม เห็นไหม
ค่ะ
คุ้นๆไหม
คือเราจอดเอียงอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ แอล ดี เอ
อ๋อ
แอล ดี เอ หมายถึงว่าเวลารถออกนอกเลนไง
อ๋อ
นะจะมีตัวกล้องตรงตรงนี้ตรงนี้ด้านนี้นะครับ
คือเราไม่ได้จอด
ใช่
ที่มันตรงเลยค่ะเขาเขาก็จะเตือนเรา
เวลาเราขับรถเนี่ย บนท้องถนนมันมีเส้นแบ่งเลนใช่ไหม
ค่ะ
เราขับขับปุ๊บเฮ้ยเราอาจจะนั่งเล่นโทรศัพท์ทับโทรศัพท์ปุ๊บจับจับปุ๊บเราเผลอออกไปเลนนี้มันก็จะเตือนติ๊ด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 แล้วก็พวงมาลัยก็หน่วงเข้ามา
อืม
คุ้นๆไหมเหมือนพวกแคมรี่เหมือนเลยใช่ไหม
ค่ะ คุ้นคุ้น แคมรี่ ซีเอช
อ่านี่แหละฮะก็จะเป็นตัว
อาร์
แอลดี
คอส
เอ ด้วยนะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้ที่เมื่อกี้ที่พี่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
Toyota Safety Sense
ค่ะ
ที เอส เอส ที่บอกว่า เตือนเตรียมเบรกคุ้นๆไหม
ค่ะ คุ้น
นะครับเตือนเตือนก่อนจะชนแล้วนะ
ค่ะ
ประมวลผลแล้วดูแล้วจะชนแล้วนะเตือนก่อนเตือนให้เบรก
ค่ะ
อ่าเตือนแล้วไม่ฟัง
ค่ะ
ก็เตรียม เตรียมอัดน้ำมันเบรกแรงดันน้ำมันเบรกเตรียมเบรกพอเบรกปุ๊บโอ้โหพลังเบรกมันเยอะขึ้นกว่าเดิมสมมติ
อืม
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเตือนแล้วเตรียมแล้วไม่ไม่ฟังอีกก็
อืม
ก็เบรกแล้วกันนะครับลดความเร็วให้นะครับผม
ยังไงขับขี่อยู่ก็คือเขาก็ช่วย
อืม
save เราอีกแรงหนึ่งแล้วเราก็ต้องมีสติในการขับขี่ไม่ประมาทนะคะ
ใช่ ถูกครับใช่ตัดกำลังเครื่องยนต์เลยครับไม่มีประมาท
ตอน ตอนนี้คือโตโยต้ามีคือเขาจะห่วงในเรื่องความปลอดภัยนะคะรถเกือบทุกรุ่นแล้วนะคะ
ครับผม
โอเค
กระจกกระจก
เป็นยังไงคะพี่
ตัวนี้เป็น auto แล้วนะ
เป็นยังไง auto
พี่ว่ามันเป็น auto เนี่ยมันดีตัดแสงอัตโนมัติ ข้างหลังมีแสงมาเวลาขับกลางคืนมีแสงข้างหลังเคยขับรถกลางคืนไหมหวานแบบขับขับอยู่แล้วข้างหลังรถคันสูงหรือรถสิบล้ออย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่แยงตา เคย อืม
ไฟสูงเหลือเกินส่องมาข้างหลัง
รบกวนเรา
เด้งเข้ากระจกเข้าตาเราโอ้แสบตาเหลือเกินอย่างเงี้ยตัดแสงรวมแสงได้
ก็จะทำให้การขับขี่มองเห็นที่ดีขึ้นนะคะ
นี่ก็ดี ใช่ใช่เลยใช่เลย
มีโปรโมชั่นอะไรคะตอนนี้ลูกค้าแบบอยากจะรู้
โอ้ยโปรโมชั่นเยอะแยะลูกค้าปัจจุบันโตโยต้า
กับ อ่าลูกค้าปัจจุบัน
นะครับ ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าได้แคมเปญส่วนลดเพิ่มเติมนะครับลูกค้าทั่วไปก็ไม่ต้องน้อยใจก็ก็มีแคมเปญพิเศษให้อีก
ค่ะ ค่ะ
มา test drive เรามีอะไรให้นะ
เราจะมีให้ลุ้นรับบัตรสตาร์บัคค่ะลูกค้าที่มาใช
โอ้โหได้กินกาแฟด้วย นะครับเหมือน่กับกับพี่ถ้าเกิดว่าตื่นเช้ามา test drive ก่อนเนี่ยคนคนแรกเนี่ยง่วงนอนกินมีสตาร์บัคกินด้วย อ่าก็ดีเห็นไหมครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับลูกค้าโตโยต้าดาวเริ่มต้น
<laughs> ลูกค้าที่ อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับผมสบายสบายผ่อนได้สูงสุดถึงต้องแปดสิบสี่เดือนเนี่ย
อืมเจ็ดปีนะคะ
โปรโมชั่นตอนนี้เยอะแยะไปหมดเรามาติดต่อทางเราได้ครับเดี๋ยวมีพนักงานพนักงาน
ค่ะ
ขายเนาะที่แบบมีคุณภาพมีความรู้ความสามารถเดี๋ยวเขาอธิบายให้ครับแถมโปรโมชั่นดีๆแน่นอนไม่ต้องห่วง
ค่ะ ค่ะ สนใจทดลองขับนะคะ พรุ่งนี้เข้ามาได้ที่โตโยต้าธนบุรีสาขาท่าพระนะคะ แล้วก็จะมีที่สาขาเพชรบุรีนะคะ สาขาร่มเกล้าแล้วก็สาขาประดิษฐ์นะคะ
อืมใช่
ก็เข้ามาดูรถมาทดลองขับได้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากในไลน์นี้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจในรถโตโยต้าไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้หรือจะเป็นรุ่นอื่น
อืม
ทักเข้ามาสอบถามหรือว่า inbox ถามโปรโมชั่นนะคะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนสะดวกยังไงนะคะ พูดคุยกันได้ทุกปัญหานะคะ ที่ปรึกษาการขายเราตอบให้ได้หมดค่ะฝากงานพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
อือฮึ
มาทดลองขับกันที่โตโยต้าธนบุรี
ครับ ได้
สาขาท่าพระค่ะ
ครับผมครับขอบ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ